รอเบื้องหน้าก่อนนะ
เอาเอาอีกจัก
ยับไปยับไปอีก
เอามาหอดซื้อนี่เอามาหอดซื้อนี่
เอาไป
ภาวนาไปเพ่นมาไว้ฝ่าเอาแล้วยืนเสาใต้เงาไผ่
จะได้ก่อใกล้
ยับไปอีกเอ๊ะเอาอีกจักสองศอก
คิดสังหรณ์อยู่ในใจอดบ่ไหวออกหอนกันเลยย้อนตามมา ลัดออกผีปาสาจากวัดป่ากะเพียงบืด
ได้หน่อย
ภาวนามายืนคืด เอา มันพากันเฮ็ดยังไงนะ
อันมันพ้นออกจาก
หลอดเงือไทยสมนี
พ้นออกจากแดนมันยังมาหน้าเอาโลดน้องใหม่พอสร้างแล้ว
นี่โน
น้องใหม่ซุปมันพ้นออกจากแดนมันยังมาหน้าเอาไปเลย
ป้า
เอาไปเลยบ่
เอาเบิดเลย
เวียดไม่สมเนาะ
เออ
ขึง
ห้าเข้า
ตามนั้นละพิษฮะ
เสือกอย่างดีแล้วตัวนี้
จับเชือกไว้จับเชือกไว้
เบิ้งเบิ้งเบิ้งดูนั่นแม่
เดี๋ยวกูสิเร่ง
มันลักน้องใหม่ข่อยตัวนั่นน่ะ
โอ้ย
บักคำพา
โอ้ย
บักคำพา
ไอ้ทิศไอ้ไอ้
แม่สุภาพเทศยังนี่ฮะ
โอ้ยแม่ เจ้ามากก็ดีเลยให้ผมถามแน่เป็นจังไดอยู่ดีสำบายดีบ่ลูกที่ผมฝากแม่ไว้อยู่เฮียนน่ะเป็นจังไดแน่
มึงไม่ต้องมาเบา บัดที่มึงที่ไปเฮือนน่ะมึงก็จะดำขึ้นแม่มึงนั่นแหละ
เอาไอ้
แม่สุภาพกันเฮ็ดยังนี่ฮะ
อันอันอีแม่มาบอกทุกข่อยง่ายลักแดนเอาน้ำไม่
ฮะ
ง่ายรักแดนเอาน้องไหม
ผู้ใดบอกให้สู้ง่าย
อีแม่
ยาอีแม่ยาผา
แล้วว่าเจ้าเป็นหนี้เพิ่นเท่าใดบุไปเอาน้ำไม้มันจุบหนีเราเด้อสูแล้วว่ะ
โอ้ยไอ้เอ้ย
ป่าทุ
บ่เป็นหยังดอกเฮาได้หลายๆเฮาก็ปั่นเพิ่นกินน้ำตัวเนาะเออเนาะแม่เนาะ
น้องไม่น่ะเอาจากสันน้องไม่ใหญ่เนาะปันกันกินน้องไม่ใหญ่เนาะน้องไม่เนาะ
แม่น
นับแบ่งกัน
สู้ไม่ต้องมาเอา
ไป
ปันป่า ปันป่า
เอาไป กูสูนแห้งแล้ว
โอ้ย
เรื่องนี้กูไม่ทันหูเรื่องเลย ซ้ำว่าน้ำยังมาอัดทางเที่ยวกูเที่ยวมาแต่ภาษาพอกูพุ่นสู้เฮ็ดแบบนี้สู้ใส่กูเที่ยวใส่ฮะ
โอ้ยแม่เอ้ยใจเย็นๆก่อนผู้เฒ่าเพิ่นบอกผมไม่เฮ็ดผมกลับมาเฮ็ดตามคำเพิ่นเว้า
ก็เฮ็ดตามคำผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ไทยบอกอีผานั่นติ
เออ
ครับ
ป้าดว่ามาละศูนย์คนในใจกูอีผามันอยู่ใส่ไปบอกมันว่าว่าน้ำกูเดียวนี่
เอา แล้วอยู่ในสวนพริกไปเอิ้นยามาไป
แม่
ไปบอกมันมาย่อยรักแดนกลับขึ้นไปไว้มองเก่า
โอ้ยเบิ่งด้วย
ใจเย็นๆไหมไง
แม่เกิดเรื่องแล้วแม่
เรื่องนี้กูไม่ยอมกูยอมมาหลายเทื่อแล้วอีหานี่
ปล่อยว่าแล้ว
บอกแน่ไอ้
ใจเย็นๆเจ้าใจเย็นๆทุกคน
แม่นเสียงหมาตัวใดมันมาเห่าอยู่นี่นะฮะ
มาใส่
แม่
เอาละเว้ย
รักแดนที่แม่บอกผมมาใหญ่ผมใหญ่ให้แม่เรียบร้อยแล้วเด้อเทิงน้องไม่เจ้าวันบอกไอ้มาเอาน่ะก็ให้ก็คนเอาเรียบร้อยแล้วแม่
มึงเห็นระบอผ้า
เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ล่ะมันจังแม่นลูกกูง่ายเอาเลยลูกแล้วมันไปเครื่องกับบานหัวผู้ใด
ปาติโถ มันบ่นักหัวกระบาลผู้ใดล่ะมึง มึงนั่นล่ะไปใส่มาอีหมาเถ่า หรือนอนเฝ้าแต่ก่อไผ่ต่อบางแง่ที่เฮือนให้เฮือนนี่โคตรหมา
โอ้โหเฮ้ย
ว่า
เดี๋ยวสัมพ่อกูอยากกินขี้แม่กูเป็นหมา
เฮ้ย
โอ้ย
เจ๊
พี่นั่งก็ได้
บักคำผ้ากะขี่สัวถึกไม่เย่าเมโยเลือกคุณเข่าลาดกระบาลทิ่มห่อลูกห่อเต้าเบิดความคิดปัญญาพวกสูนี่สัวมาสักคนนี่ยากตายจะน้ำเขตน้ำแดง เต้าเลือดหัวสวงซะบ้าง
ฮ่า มึงสิเว่าอย่างมึงเบิ่งก่อนเด้อมึงน่ะมันหัวเดียวกับเทียมรีบพวกกูนี่มันจักหัว
แม่เฮาเนี่ยหลายหัวอยู่สี่คนนี่ก็หลงหัวแล้ว
แค่ที่สิไปห้ามเพิ่นนี่ก็ได้
ซักหัวกูกับว่าอยากให้กูได้ซูนป่านนี้ล่ะ ทางที่ดีมึงง่ายแล้วแดดกลับไปไว้บนเก่าเดี๋ยวนี้
กูบ่ใหญ่มึงมีปัญหาอย่างบ่
มีกูมีแน่นอนแหละหา
โอ้ยใจเย็นก่อนแม่
คำพาเบิดความกันบ่เคยฝันว่าสิห่วมกูพ่วมเลือดขึ้นนายามาท่าให้แม่ซูน
พ่อพ่อ
อีวันหน้าขีดเบิงแน่แต่ประสังพอพุ่นซับจนมุนคู่แดนยับออกมาเป็นแขนพ่อใหญ่แผนหัวลานพ่อมึงนั่นให้ยับคัก
พี่นาง
พ่ออีผา บัดเป็นมึงเข้าขาหักขาหันแต่มึงต้องต้นตันเท่าแพงนั่งเป็นคนซอยว่ามันผีกองกอยเท่าปูจอยตะกี้สูเริ่มตีเราคนฮะ สู สูบอสทุกคนอยู่มันใจดำใจดำด้วยคนเดียวแน่มึง
มึงอย่ามาด่าขอด่าเสื้อกูเด้อ
ไม่ยักกูสิด่ากันกูสูดมันกูไม่ได้ยาน
ป้าสิโถกูสิเอาเลือดปากอีห่าหนอก
เอ้ยเอ้ยป้าป้าป้าเอาอีกแล้วป้าป้าเออ
อย่าตีกันโอ้ยมันบ่เป็นแล้ว
เออแต่อย่าหัวแต่ผู้เฒ่าตีกัน ไม่ใช่มันนะ
จะตีกัน
เอาเอา
อย่าเหยียบเบรกกันอย่าเหยียบเบรก
ป้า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 
ฝากบ้างนะนะไอ้นะ
<laughs> สมน้ำหน้ากะลาหัวจอกกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอน
เอา
นี่
กูบอกแล้วเฮียน
กูบอกแล้วเก่งกับไผบ่เก่งมาเก่งไม่ใช่เฮี้ยนกู
เฮียนมุตูมีแตนักมวยอยู่เฮียนมุตูบ่มีฮอดบอลหอยแซม
มาสมน้ำหนากูบอก โอ้ ใส่อีผานั่น
ไปแล้วเมียแล้ว
เออ
มาแล้ว
เท้า <laughs> จะจะมาอย่างอีคิวโกง
เจ้านั่นไปใส่มาบ้องรู้ดิมาหลายตัวลูกตีคอยดิเจ้าคือว่ามาซอย
อ้าวมึงก็ได้เปรียบเขาเขาจะคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบคนพูนะ
มึงผู้เดียว นั่นหนึ่งรุมสิบง่ายจะตาย
เจ้าคือบ่มาซอยข่อยสนะ
เอากูฆ่ายากทุกเนาะ
มื่อนี้กูบ่ให้แล้ว
เจ้าเจ๊จะไหนบัน
มันไปใส่เลยอีผาเนาะต้องไปเว้ากันอยู่เฮือนกับนั่น
เอาละไปตั้งโคก
มันไปทางไหนเอเอ็น
เมียแล้วเมียแล้วตีแล้วนี้ทางเฮี้ยนผู้แล้ว
ทางไหน ทางนี้บอกบ่
ยาย จะไปทางนี้เถอะ
เอาเสียไปทางไหนสนะ
<laughs> มันสิพ่อกัน
แน่
ไปทางไหนสัน
พุ่นไปทางหน้าเจ้าพุ่น
ไปตั้งพี่ ไปตั้งพี่ดีกว่า
กูสินับไปเหยียบมันคักๆเลยอีผานี่กูสิขามันทิ่มต้อง
ไปพอดีแล้ว น้ำฝังพร้อมไป
ไป
ไปไปไป ไปเร็ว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 